มีคุณภาพนะกับบทเพลงโอละนายฝากไว้ด้วยนะคะ โอละนาย นาย เรื่อยเรื่อยเนียงอายเลิงเรือมือ เอาว่าไงจ๊ะหนุ่มเสื้อแดงวันนี้มาคนเดียวเหรอคะ วันนี้เป็นหนุ่มโสดหนึ่งวันนะคะ
มาคนเดียวที่รัก คนเดียวนะ
คนเยอะมากเลย เดินแถวเป็นกิโล
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน ค่อยๆยกเด้อ
เยอะมากเลย
ไม่ รถแห่ใช้ได้ไหมเอ่ย ถ้าใช้ได้ขออนุญาตนำมาที่หน้าโบสถ์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลงไปใช้อยู่นู่นก็ได้แต่มันอยู่ห่างหลวงพ่อ รองเจ้าอำเภอขุขันธ์เจ้าวัดวัดหัวเสือ กำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เรียนเชิญทุกท่านได้ประนม สามเณรเข้ามาลึกๆด้านในครับผมด้านใน ไม่ใช่คนเดินระวังมันไม่ใช่คนเดิน เก็บบาตร เก็บบาตรมานะ ทับไว้ โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
กันประมาณ
สระอยู่ข้างหน้าอาคารพระเกศแก้วจุฬามณี พระเกศแก้วจุฬามณีอยู่หลังสระตรงนี้ เป็น บ่อน้ำโบราณ100 ปี ตรงนี้ ก็เลย ถมไม่ได้ ต้องเอาไว้แบบนี้ เพราะว่า ศักดิ์ของพญานาค ที่บ้านหัวเสือมีพญานาคที่ เคยทำผิดอะไรบางอย่างที่ดินแตก ออก ข้างกัน ตอนนี้มาสร้างเอาไว้ให้แล้ว ขอให้ฝนฟ้าอำนวยด้วยค่ะ